涙流すことすらないまま。
วันนี้เราจะไปที่ไหน
อันนี้ก็เป็นวัดลาดเหนือ
วัดหาดล่าเหนือ เป็นวัดราษฎร์ สังกัดคณะสงฆ์มหานิกาย ตั้งอยู่ที่ หมู่ที่ หนึ่ง ตำบลร่วมจิต อำเภอท่าปลา จังหวัดอุตรดิตถ์ เป็นอีกหนึ่งสถานที่ที่มีความสวยงามและมีความสงบร่มรื่น
วันนี้เดินเล่น พี่จองกับคันเล่น อุ้ย ไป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  อันนี้ อันนี้ใครค่ะ อันนี้ใคร มีพุทธาด้วย เขาเล่นเขาเล่นมานี่
ร้อนนี้เที่ยวที่แก่งทรายงามแคมปิ้ง นั่งแคแช่น้ำใส น้ำไหลเย็นไม่ลึกมาก อากาศเย็นสบาย พักผ่อนได้ที่แก่งทรายงาม
ทำอะไร มานี่มานี่ พ่อเลนทำอะไร
กำลังจะเรียงหิน เหนื่อยมากเลย
ทำอะไร
ฮะ
ทำอะไร
เลี้ยงหินเลี้ยงหิน
เลี้ยงทำไม
ฝึกสมาธิ
พี่หนีสวยมากใช่ไหมพี่จอกเอ้ยพี่คอเลน
ใช่ที่นี่สวยมาก
โอเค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  อันนี้คือ นักท่องเที่ยว กำลังเดินมา
ๆนักท่องเที่ยวเยอะมากๆเลย
โอ้ เปียผมด้วย เท่าไหร่นะมาเรียง
มึงไม่ได้เอาหยิบมาจะได้ถ่ายอ่ะ
อัดคลิปแล้วนะ น้ำใสมาก ไม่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 
อ๋อ พี่จองสั่งอะไรคะเนี่ย
โอ้ my god สั่งแดงโซดา
ในสุราโอจบ
เรามาทำไมเนี่ย มาหนีมาหนี
A few moments later.
เป็นยังไงบ้างคะพี่จอง
โอ้ห่อมากห่อมาก
ที่เกาหลีมีไหมคะ
ไม่เคยเลย มันไม่เลย
นี่คือการผลิตข่าตากแห้ง เป็นอีกหนึ่งอาชีพที่สร้างรายได้ให้แก่ชาวท่าปลา เป็นสินค้าที่สามารถส่งออกได้ทั่วประเทศ
ตอนนี้อยู่
อยู่ไหน
อยู่ที่ไหน ที่เขาเล่นอยู่ที่ไหน หาดผาเตา น่ากลัวมาก อย่ามาอีกนะ ดูดูดู เป็นอะไร คลิปนี้ลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า
And I said, Romeo, take me somewhere we can be alone. I'll be waiting.